โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลา Roblox นะครับผม map Miss Happy Toy Shop Obby นะครับผมใช่แล้วล่ะเฮ้ยมันคือคุณผู้หญิง มีความสุขในร้านของเล่น <laughs> นะฮะ Toy Shop Toy Shop ก็คือร้านของเล่นเนาะใช่ไหม Miss Happy ก็คือคุณผู้หญิงมีความสุข โอเค กดปุ่มนี้เพื่อ เดินออกไปข้างนอกอู้ มีหุ่นยนต์ด้วยนะฮะ ยืนโบกไม้โบกมือ มันคือหุ่นยนต์ Miss Happy ใช่ไหม ที่นี่เขาขายแต่ Miss Happy อย่างนั้นเหรอ Miss Happy เต็มไปหมดเลยนะฮะ Miss Happy Toy Shop อะ เอ้า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นภาพโฮโลแกรมนะฮะ <laughs> เขานึกว่าเป็นภาพโฮโลแกรมตอนแรก เพราะว่ามันเดินทะลุได้แล้วเหมือนเขาจะวิ่งไวกว่าผมนิดนึงปะเนี่ย ฮะ เดี๋ยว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 โอ๊ย เอ้าไม่ใช่ว่าผมเข้ารูไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ผมตายได้ไงเมื่อกี้ผมเข้ารูไปแล้ว ผมโดนแกล้ง เมื่อกี้ผมเข้ารูไปแล้วนะ ผมต้องรอดแล้วสิ อะไรครับเนี่ย ผมงงเลย นะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเข้ารูไปอย่างนี้เลย แต่ผมก็ยังโดนอะ อ๋อ เขาคานตามมาได้ เมื่อกี้นี้ตอนผมเข้ารูแล้วผมหยุดเดินนะฮะ โอเค โอเคเขาไม่ได้แกล้งผมแค่ไม่รู้ว่าเขาคานเข้ามาในท่อได้นะฮะ <laughs> ขอโทษทีที่ผมเข้าใจผิดนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าพอเราวิ่งเข้าท่อไปแล้วเขาจะตามเข้าท่อมาไม่ได้แล้วเราก็จะรอดแล้วเราก็จะยืนดูเขา ยืนงงๆอยู่หน้าท่อ แต่ว่าเขาไม่ได้ยืนงงๆอยู่หน้าท่อ เขาคานเข้ามาในท่อเลยนะครับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมตายนะครับ เพราะว่าผมหยุดเดินไงตอนที่ผมเข้าไปในท่อปุ๊บผมก็หยุดเดินเลย เพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาในท่อได้ นะครับ โอ้โห แย่ชะมัด ฉันผิดเอง ฉันต้องขอโทษด้วย ที่ว่าคุณ Miss Happy เอ้ย นึกว่าเกมโกงซะและเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้โกง เราแค่เข้าใจผิดไปเองนะฮะ เราแค่ ไม่รู้ว่าเขาคานได้ ใช่ ซ้ายหรือขวาอ่ะซ้ายซ้าย เพราะว่า ซ้ายมีบันไดส่วนขวาไม่มีอะไรนะฮะ เป็นทางโล่งๆ ปีนไปปีนปีนปีนขึ้นไป ตรงนี้มีประตูเปิดเดี๋ยวนี้ จุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บ เดินอ๋อตรงนั้นมีบันไดอันนี้ปุ่มอะไร กดไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อมันคือปุ่ม reset บันไดนะฮะ เอาบันไดมาวางตรงนี้ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนะครับผม เอ้ยเดินบนท่อเดินในท่อระหว่างอะไรอะ มีเสียงเพลงด้วย อะไรอะ อ๋อเราโดนไล่ทุกคน เฮ้ยมิดแฮปปี้หัวยักษ์ หัวยักษ์ หัวใหญ่มากเขากำลังตามมา อันนี้อะไรอ๋อ เราต้องกระโดดเหยียบกล่องทุกคนมันจะมีกล่อง ให้เหยียบนะฮะ ถ้าเราเหยียบแล้วเขาจะกระเด็นไปไกลๆแล้วเขามาไกลใกล้มากใกล้มากเหยียบกล่อง ไปไกลๆซะ เรารอดพ้นละ เอ้ย ตื่นเต้นดีนั่นมินิเกมอันเมื่อกี้นะฮะเขาน่าจะทำยาวๆเนาะแบบทำยาวๆแบบให้วิ่งเล่นนานๆน่าจะสนุกดีนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลูกเต๋า อุ้ยดีนะเนี่ยที่มีที่ให้หลบนะฮะ ถ้าไม่มีที่ให้หลบนี่แย่เลยเราต้องรีบวิ่งแล้วลูกเต๋ามาแล้ว ลูกเต๋ามันไวมากเลยอะ ไวจัดจาด ถ้าไม่มีที่ให้หลบตรงแบบ ด้านข้างนี่น่าจะตายนะฮะอุ้ยมีลูกบิดด้วยนะฮะ ลูบิกลูบิกลูกบิดลูกบิด จุ๊บ โอเค สวย เดินขึ้นไปไม่ใช่เดินสิพูดผิด ต้องพูดว่าปีนขึ้นไปนะฮะปีนขึ้นไปข้างบน ตรงนี้มีปืนใหญ่ปิ้ว ผมหมุนควงเป็นลูกกระสุนเลยนะฮะ กระสุนปืนใหญ่ เอ้ย เดินดีๆนะทุกคนเดี๋ยวร่วงนะฮะ ทางมันแคบมากเลยอ่ะ ใช่ จุ๊บตรงนี้มีเลเซอร์ด้วยห้ามโดนเลเซอร์อึ๊บอึ๊บกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหม เป็นปุ่มเปิดประตูนะครับ ประตูเปิดแล้วไปกันเลยไปกันเลย สวย จุ๊บเราลงไปแบบลึกๆได้ไหมอ๋อได้อยู่นะฮะแต่ห้ามลึกเกินไปเนาะเพราะถ้าลึกเกินไปจะไปโดน หนามข้างล่างตำตายนะฮะ หูทำไมมันใหญ่จังcutscene คืออะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ cutscene แต่ว่าเขาเปลี่ยนมุมมองให้เรามองข้างบนนะฮะ อุ้ยมันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยพอเปลี่ยนมุมมองแล้ว <laughs> เฮ้ย เขาเกือบตกนะฮะพอเปลี่ยนมุมมองแล้วเล่นยากจัง โอเคกลับมามุมมองเดิมละค่อยยังชั่ว มุมมองเมื่อกี้ค่อนข้างเวียนหัวเลยอะ ผมไม่ชอบเลยมุมมองเมื่อกี้ ไอ้มุมมองแบบมินิเกมในตู้มันสนุกดีนะแต่มุมมองแบบ อันเมื่อกี้ที่แบบมองเห็นทางด้านบนหัวมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มันเวียนหัวนะฮะอันนี้อะไรนะกล่องมิดแฮปปี้แบบจัมโบ้ ที่ ถูกฉีกกล่องนะฮะ แสดงว่าต้องมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่หนีออกมาแน่ๆ นั่นก็คือ Miss Happy นั่นเอง แต่เป็น Miss Happy เวอร์ชั่นยักษ์ใหญ่ แบบจัมโบ้อ๋อ นั่นไง คุณคือเจ้าของกล่องใช่ไหมครับ เฮ้ย มาเจอกันหน่อย ผมมี RPG ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะฮะ <laughs> อยู่ๆมันก็เข้ามาในมือฉันน่ะ เฮ้ย นี่เนี่ยตายซะ ตายยัง ยังอีกเหรอ อู้อ๋อตายแล้วนะ ตายแล้วจริงปะเนี่ย ผมยังยิงอยู่เพราะผมกลัวว่าเขาจะไม่ตาย โอเค ตายแล้วจริงแหละ เพราะเขาหายไปแล้วนะฮะ อุ้ยตัวละครเรา โอ้ย หายวิ่งไวแล้วกำลังจะบอกว่า อุ้ยตัวละครเราวิ่งไวจังเลยนะฮะ ยังพูดไม่ทันจบ ความไวก็หายไปแล้ว โอ้โหย อะทึบอันนี้อะไรอ่ะ ประตูพาฉันไปไหนจ๊ะ อ๋อ ออกมาข้างนอกเหรอ มีรถรออยู่ด้วยนะฮะ Miss Happy Toy อ๋อ Miss Happy Toy Shop ทำไมร้าน Toy Shop มันใหญ่จังเลยนะฮะ คุณขายแค่ Miss Happy แค่อย่างเดียวไม่ใช่เหรอทำไมคุณขายซะใหญ่เลยอะ <laughs> ตัวละครผมลอยอยู่ในรถนะฮะ เฮ้ย แต่ถ้าซูมออกมาดูไกลๆก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นความผิดปกติ แต่เผอิญตอนเข้ารถไปเมื่อกี้มันให้เรา ซูมเข้าไปข้างในแบบ บังคับซูมเข้าไปข้างในเลย เราก็เลยมองเห็นตัวเราที่ลอยอยู่นะฮะ ใกล้ถึงแล้ว อ๋อ ข้างบนคือทางออกใช่ไหมครับเนี่ย ปีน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 อุ้ย พื้นหญ้า พื้นหญ้าสวยมากนะฮะ <laughs> มันเหมือนในนี้เลยรวงข้าวนะฮะ เหมือนอยู่กลางทุ่งนา แต่มันเป็นหญ้าแบบตัดแปะนะทุกคน มันเป็นหญ้าแบบสติกเกอร์ตัดแปะนะฮะ มันไม่ได้ชูขึ้นมาจากพื้นดินนะ ถ้ามองไกลๆมันก็จะดูดี แต่ถ้าไปยืนอยู่ข้างล่างเราจะรู้ว่ามันเป็นตัดแปะนะฮะ ใช่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว ชนะแล้วสินนะ ยาแบตมาแล้ว เราชนะแล้วนะครับ วู้ฮู้สวย